ร่วมถกร่วมซักโดย ใหม่ Isuzu Mu X โครงการสูงวัยเบิกได้จากกรุงเทพประกันชีวิต
กลับมาที่ช่วงสำคัญครับช่วงที่จะตอบนะฮะคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาทาง Facebook Fanpage ยิ่งถก กนกซักมาจากคุณกบไทยเลนไม่ใช่ไทยแลนด์ด้วยนะฮะกบไทยเลนนะครับ ฝากเรื่องชุดนักศึกษาหญิงค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ระดับปวชปวสทำไมมันสั้นเกินไปโรงเรียนไม่มีทางแก้ไขหรือกลัวไม่มีเด็กเข้าเรียนคะจึงแบบยอมให้เด็กนุ่งสั้นแบบนี้
ทำไมนุ่งสั้นมันไม่ดีตรงไหนล่ะคุณกนกคุณก็ชอบไม่ใช่เหรอ คุณก็ชอบดูพวกผู้หญิงนุ่งสั้นๆ
ผมไม่ชอบจริงๆให้ตายเลยนะผมไม่ชอบเลยแล้วผมสงสัยเหมือนกันไม่ชอบไม่ใช่เฉพาะกระโปรงนะ ชุดเสื้อด้วยเห็นไหมอาจารย์ไหมแบบกัดกระดุมแบบ
ทำไมอะ ฟิต
หน้าอกหน้าใจเป็นกระเปาะกระเปาะเลยอะ
คุณก็ทัศนคติไม่ดีคิดมากไปเองทำไมแต่งตัวแบบนั้นกระเปาะกระเปาะทำไมจะต้องมองอีตรงกระเปาะกระเปาะเราไปมองตรงอื่นไม่ได้เหรอ
โอ้ยมองไปก็เห็นแล้วล่ะค่ะมองไปก็เห็นแล้วล่ะค่ะ
ก็เขามีจะโชว์ทำไมล่ะ
เนี่ยเด็กจะโชว์ใช่ไหม
เขาอยู่ในวัยโอ้อวดในวัยอวดสรีระเขาก็จะสวยเหมือนดอกไม้แรกแย้มก็สวยแค่ช่วงนี้ค่ะพอมีลูกมีผัวออกลูกไปเสร็จมันจะมากระเปาะกระเปาะทำไมล่ะมันก็ไม่มีอะไรให้อวด
อะไรยังไง ปล่อยไปปล่อยไปไม่ต้องไปทำอะไร
ก็เขา อ้าว
ปล่อยไป
ถ้าเขาแต่งยั่วยวนมากแล้วทำไมคะมันจะชวนให้ข่มขืนเหรอคะ
มันดูยั่วยวนไง
ทำไมเขายั่วยวนเสร็จแล้วเธอต้องเอาให้ได้เลยเหรอ คุณไม่มีสิทธิ์ค่ะประเทศนี้ไม่มีสิทธิ์เขา
<laughs> อย่าเพิ่งมาว่ายังไม่ได้เอา
จะยั่วยวนยังไงก็เรื่องของเขาค่ะ
นี่สมัยผมเป็นนักศึกษานะแขนนี่มาถึงข้อศอก
เปลืองผ้าสมัยนี้ตัดได้2ตัว
กระโปรงนะอาจารย์เลยเข่า ผ้ายีนด้วยกระโปรงเลยเข่าไม่มีประเภทแบบโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วแบบต้องแบบดึงบางทีนั่งก็แบบ
น่ารัก
นี่อาจารย์พูดจริงๆพูดจริงๆ
ฉันพูดจริงๆฉันพูดจากใจจริงฉันชอบมากเลยการที่เห็นเด็กผู้หญิงนะคะแต่งตัวน่ารักน่าเอ็นดู trendy
อาจารย์เห็นไหมตัว มันสั้นนิดเดียวแล้วก็เดินแบบเดิน
ถ้าหากว่าเขาใส่
เดินหนีบไปหนีบมา
ฟังสิคะคุณกนกถ้าเขาใส่สั้นเขาดูแลตัวเองเป็นเขานั่งได้เรียบร้อยเขาไขว่ห้างได้ดูน่าเอ็นดูคนทั้งโลกผู้หญิงทั้งโลกค่อนโลกเขาก็แต่งตัวแบบนี้แล้วเขาดูแลตัวเองเป็นแต่ขอโทษนะคะไม่ใช่นุ่งสั้นเสร็จแล้วก็นั่งทางขาโหวออกไปอันนั้นไม่ควรใส่
ไม่อาจารย์ นุ่งสั้นแบบนั้นถ้านั่งไขว่ห้างก็เหมือนกันนะโอ้โหเห็นไปถึงแก้มก้นไขว่ห้างไม่ได้เลยอาจารย์
คุณกนกคะเขาดูแลตัวเองเป็นผู้หญิงสมัยนี้เขาดูแลค่ะเขารู้จักที่จะอวดเขาต้องใส่ถุงน่องเขาอาจจะมีเลกกิ้งมีกางเกงข้างในขาสั้นนุ่งกระโปรงดูสั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่นุ่งเกงในนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่กางเกงในแบบเส้นเดียวเขาจะใส่แบบขาสั้นรัดรูป
อืม อ่า อ่าอ่า
ขอโทษนะคะ อ้าขนาดใดก็ไม่มีทางเห็นหรอกค่ะเพราะเขาใส่กางเกงในขาสั้นค่ะ
เอาเป็นว่าตามยุคสมัย
เรียนคิดว่ามันเป็นกระแสผู้ใหญ่อย่ามาเรื่องมากเรียนว่าอีกไม่นานเขาก็ลืมค่ะสมัยอื่นผ่านไปก็อาจจะกระโปรงพรีตกระโปรง8ชิ้นใบบัวลงรถเมล์มาสุดบาแบบมาริลินมอนโรแล้วก็ต้องเอามือปิดไอ้ น่ารัก มันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอะกนก
ก็คือเดี๋ยวไอ้แบบนี้สไตล์เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไป
ถูกต้องค่ะอย่าไปซีเรียสค่ะสอนลูกสอนหลานให้ขยันทำมาหากินดีกว่าไหมอะ
หรือ เอางี้ ไม่ต้องมีชุดนักศึกษาเลยดีไหมทำแบบเมืองนอกเลย
ก็ไม่ดีค่ะไม่รู้ว่าใครเป็นใครเดี๋ยวอาจารย์เดินกับลูกศิษย์หน้าอ้อพอกันค่ะแต่ลูกเอ้ยแต่งตัวก็แต่งให้มันดีๆนะลูกนะแต่งให้คนเขามองว่าเรามีราคาลูกแต่ถ้าแต่งจนกระทั่งน่าเกลียดสั้นจนกระทั่งเหมือนยั่วยวนกวนกิเลสเขาก็นึกว่าเราไม่ใช่นักศึกษาเราจะเป็นพวกขายตัวค่ะลูกอันนี้เด็กผู้หญิงต้องรู้ตัวเองสิคะว่าแต่งเสร็จแล้วตัวเองเหมือนนักศึกษาหรือแต่งเสร็จแล้วเหมือนพวกขายตัวอันนี้เด็กเขาก็ต้องดูตัวเองเป็นนะคะ
ก็ส่วนใหญ่แต่งสั้นมันก็ยั่วยวนอาจารย์ถ้ามันสั้นน่ะ
ก็คิดไปเองแล้วเวลาฉันแต่งสั้นไม่เห็นฉันยั่วยวนคุณเลย
อาจารย์อย่า
อ้าวแล้วทำไมคุณบอกผู้หญิงแต่งสั้นยั่วยวนล่ะ
อาจารย์จะแต่งสั้นเลยขอร้อง please please
อ้าวแล้วฉันแต่ง สั้นเพราะฉะนั้นคำว่าแต่งสั้นไม่ได้หมายความว่ายั่วยวนนะคะ
มันอยู่ที่อะไรบ้างมันอยู่ที่
มันอยู่ที่คนดูอะค่ะจิตมันคิดอะไรอยู่
<laughs> อาจารย์เอาแน่ๆนะเดี๋ยวทีนี้นักศึกษาแต่งสั้นและโดนคุณครูปรามเนี่ยอาจารย์ปรามเนี่ยเขาจะมาอ้างอาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังเห็นด้วยเลยอาจารย์มาว่าหนูทำไม
เรียนอยากกลับเรียนนะคะ การแต่งสั้นเรียนคิดว่าแต่งได้ค่ะแต่แต่งแล้วไม่อนาจารแต่งแล้วดูไม่น่ารังเกียจแต่งแล้วหนูดูแลตัวเองเป็นและที่สำคัญยังให้ทุกคนมองว่าหนูเป็นนักศึกษาหนูแต่งเลยค่ะเอาให้สวยนะลูกเพราะหนูอยู่ในวัยสดสวยค่ะ
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็คิดมาด้วยและอาจารย์ก็คิดแบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์คิดนะครับและคุณกบไทยเลนก็ได้เสื้อยิ่งถกกนกซักไปทุกคำถามที่ท่านถามมาและเรานำมาอ่านออกอากาศท่านก็ได้เสื้อของเราไป
อ๋อใช่ ใช่
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะอาจารย์นะ
เหรอ
กลับมาพบกันพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวฉันจะไปตัดเสื้อผ้าให้สั้นลงพรุ่งนี้จะมานั่งกับคุณกนกแบบชุดสั้นค่ะ
อย่าเลย เดี๋ยวมันไม่เอามัน
ทำไมเธอบอกยั่วไงฉันจะมายั่วด้วยชุดสั้น
เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับอาจารย์แป๊บเดียวนะฮะเราลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะโอเคครับสวัสดีค่ะทำไมอ่ะฉันใส่สั้นไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับ แฮม
อะไรแพม